สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจใจ Channel นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม My Restaurant นะครับ ที่เพิ่งจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ โห เกมนี้อัปเดตไวมากนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะอัปเดตไวแบบนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่นี่แหละว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม อันแรกนะครับเป็น slot machine นะครับ เอาไว้สำหรับสุ่ม buff ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำว่ามี buff อะไรบ้างนะครับผม แล้วก็อย่างที่ สอง คือ Golden Order Stand นะครับ ก็คือเอ่อเป็นโต๊ะสั่งอาหารทองคำนะครับผม อย่างที่ สาม เป็น Luxury Counter นะครับ ก็คือเคาน์เตอร์แบบหรูหรานั่นเอง ต่อมาคือมีไฟแบบใหม่ แล้วก็มี Huge Performance Boost นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับคือชั้น สิบ นะครับผม ชั้น สิบ มาแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละอันกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไป shop ก่อน อ่ะ ของชิ้นแรกนะครับเป็น slot machine นะครับ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับผม เขาบอกว่ามันเป็นคาสิโนในร้านอาหารของเรานะครับ ราคาต่อการหมุน หนึ่ง ครั้งเนี่ยอยู่ที่ หมื่น ดอลลาร์ แล้วก็หมุนเสร็จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะต้องรอ สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเราสามารถ skip เวลา สิบ นาทีนี้ได้ด้วยการใช้ Robux นะครับผม โอเค คือผมซื้อไปแล้วตู้หนึ่งแต่ผมจะลองซื้ออีกนะครับ ว่ามันจะซื้อได้หรือเปล่านะครับ โอเค เขาบอกว่าเราสามารถซื้อได้แค่ตู้เดียวนะครับ แล้วมันจะมีช่อง สาม อันไว้ทำไมวะเนี่ย ต่อมานะครับ อย่างที่ สอง นะครับ ก็คืออันนี้เลย Golden Order Stand นะครับ เขาบอกว่าคุณจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่อาหารที่ที่สั่งมาเนี่ย จะเสิร์ฟด้วยจานสีทองนะครับผม ซึ่งจะมีค่ามากกว่าเดิมเนี่ยสามเท่า ก็คือน่าจะคูณ สาม ของราคาราคา สาม เท่าประมาณนี้นะครับผม โห ถ้าเกิดว่าลูกค้า วี ไอ พี เข้าร้านเรานะครับ มันจะสั่งอาหารที่แพงที่สุดใช่ไหมครับ แล้วอาหารที่แพงที่สุดเนี่ย ซึ่งอาหารอันนี้เป็น lobster นะครับ ราคา สามร้อย ดอลลาร์ ถ้ามันแพงขึ้น สาม เท่าก็คือ เก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ อ่า แล้วก็ลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยจะจ่ายตังค์ให้เรา สิบ เท่า ก็น่าจะแปลว่าลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยจะจ่ายให้เรา เก้าพัน ดอลลาร์นะครับผม โห เยอะมาก โอเค โอเค น่าสนใจ ซึ่งอันนี้ผมซื้อไปละ สอง อัน ราคา หนึ่ง ล้านนะครับผม ราคาอันอันละล้านเลยเหรอ แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาเป็นไฟแบบใหม่นะครับผม อันไหนบ้างวะเนี่ย น่าจะเป็น สอง อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นไฟอันนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหม คิดว่าน่าจะใช่นะ สอง อันนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ เราข้ามไปอันต่อไปกันเลย ต่อมาก็คืออันนี้นะครับ เป็น Luxury Counter นะครับผม เป็นเคาน์เตอร์สีน้ำเงินทองนะครับผม เอ้ย มัน มันคือเซตเดียวกับอันนี้เลย ใช่ไหม เออ มันคือเซตเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจัดร้านด้วยเก้าอี้กับโต๊ะเซตนี้นะครับ ก็น่าจะชอบเซตนี้นะครับ ผมว่ามันเข้ากันดี ก็คือมันเซตเดียวกันเลยแหละ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เข้ามาในอัปเดตนี้นะครับ ก็คือ floor สิบ นะครับ หรือชั้น สิบ ราคา ยี่สิ สิบห้า ล้านดอลลาร์ โอ้โห ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ราคาที่ซื้อด้วย Robux อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ จะแพงอะไรขนาดนั้น คือตอนแรกอะผมคิดว่าแบบ ผมจะทำชั้น วี ไอ พี เนี่ย ชั้นแบบเนี้ย แค่แค่ชั้นแรกชั้นเดียวนะครับผม แค่ชั้นเดียวเนี่ยมันก็ทำเงินได้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน ภายใน หนึ่ง นาที แต่ว่าเห็นราคาชั้น สิบ แล้วแบบ อื้อหือ ต้องทำแบบนี้อีกชั้นหนึ่งแน่นอนนะครับผม ไม่งั้นคงแบบไม่มีตังค์พอที่จะซื้อชั้น สิบเอ็ด สิบสอง คือมันมันน่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม อันนี้นะครับเป็น Golden Plate นะครับ หรือว่าจานสีทองนะครับผม จริงด้วย มันได้ เก้าพัน ดอลลาร์นะครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด เอ้ย นี่นี่นี่มีอีกอันนึง เป็นจานสีทองนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูเขากินเสร็จนะครับ ว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ ก็คือเมื่อกี้เห็นแล้วแหละว่าได้ เก้าพัน นะครับผม รีบๆดิลุง นี่ไง เก้าพัน นะครับ เก้าพัน ดอลลาร์จริงด้วย โอ้โห แบบนี้รวย แล้วก็เดี๋ยวจะพาให้ไปดู slot machine นะครับผม อันนี้คือ slot machine นะครับ ก็สามารถซื้อได้แค่คนละหนึ่งตู้เท่านั้นนะครับผม ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีเป็น buff ต่างๆนะครับผม ซึ่ง buff แต่ละอันเนี่ยมันก็เหมือนกับในนี่เลย เหมือนกับใน Boost เลยนะครับผม ก็คืออันแรกเป็นดอลลาร์คูณสองนะครับ กำไรคูณสอง อันที่สองเป็น advertising campaign นะครับผม ก็คือทำให้ลูกค้าเข้าร้านเราเยอะขึ้น ต่อมาอันที่สามคือ Hyper Stove นะครับ หรือว่าทำให้เครื่องทำอาหารน่ะ เตา เตาเผาอะทำงานไวขึ้น สาม เท่านะครับ อันที่สี่เป็น วี ไอ พี นะครับ ก็น่าจะได้ลูกค้า วี ไอ พี เข้ามาในร้าน ส่วนอันที่ห้าเนี่ยก็น่าจะเป็น Celebrity นะครับ ก็คือได้ลูกค้าคนดังเข้าร้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันสักครั้งหนึ่งนะครับผม ไป หนึ่งหมื่น cash หมุนไปแล้วนะ ได้อะไรเอ่ย โอเค ได้ วี ไอ พี นะครับผม เขาบอกว่า Lucky คุณได้ Advertising Campaign สาม นาที แล้วก็ลูกค้า วี ไอ พี สี่ คนนะครับผม โอ้ ผมจะดีใจดีไหมเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้จัดโต๊ะชั้นอื่นเลยนะครับ มีโต๊ะอยู่แค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว ซึ่งมันก็มีแต่ลูกค้า วี ไอ พี นั่นแหละที่เข้ามา อัปเดตนี้ถือเป็นอัปเดตที่ดีนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย